ครับ
อ๋อ ฉาบเขาจะ
ทุกอย่างมันต้องมีการฝึกนะพ่อ
พอเสร็จแล้วก็ฉาบ
ครับทุกอย่างมันต้องมีการฝึกเนาะ
อืม
ขนาดงานแบบนี้มันต้องใช้ช่างเฉพาะเลย
อืม อืม
มันแบบมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะพ่อมันต้องมีการฝึกฝน
ปึ๊บเนี่ยเขาติด ผ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับ ผมก็อยู่ที่บ้านเดี่ยวที่พนัสนิคมนะครับ วันนี้มาติดตามดูช่าง ทำงานฝ้านะครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดของเด็กๆนะครับพวก น้องดิวตัน กับติวเตอร์นะครับ อืม เอาไปไปโรงเรียนวันไหนครับ
พรุ่งนี้ครับ
อืม ได้ได้ขนมอะไรมา
อร่อยครับผม
สาหร่ายโอเคเดี๋ยวเราไปดู หน้างานกันนะครับ ที่เป็นหลังที่สองนะครับ ดูทีมงานวันนี้ทีมงานมา ทำงานฝ้านะครับผม สวัสดีครับ ไปไหนมากันครับ <laughs> อ๋อ ครับมาดูงานงานเขาทำงานฝ้าครับ ครับไปดูข้างในกันนะครับ นี่ดูห้องโถง เขาทำงานห้องโถงฉาบฝ้านะครับ
ว่าอย่างนี้ป่ะ
อืม ฝ้าไฟซ่อน ฝ้าซ่อนไฟ
ว้าว
มา มาสองคนเลยครับ
ครับผม
อ๋ออ๋อที่ว่าอยู่ วัดโบสถ์ใช่ไหมหรือไง
วัดหลวงครับผม
เอาวัดหลวงใช่ไหมอ๋อเห็นเคยมาแล้วนะ
ครับผม
ทำกันสองคน อืม อืม อันนี้เขาทำแล้ว นี่ฝ้า
จับสวยอ่ะ
อืม
แล้วแค่เปิดโคมไฟ
ฝ้าเสร็จเดี๋ยวก็ติดก็ทาสีรองพื้นได้ครับ
อืมครับ
แล้วก็ ทำขั้นตอนต่อไปได้แล้วก็ต้องคำนวณว่าเราไปทำหลังไหนต่อ
อันนี้เตาใช่ปะ
ใช่ครับ ดูข้างหลัง
นะครับ
ข้างหลัง กว้างเลยเนี่ยข้างหลัง
เดี๋ยวก็ต่อแล้วข้างหลังนะครับ
อืม ข้างหลังกว้างเลยครับ
เอาสายยางมาเชื่อมกับตรงนี้แล้วก็สมมติว่าตรงนี้เป็นปลั๊กนะ
ฮะ
เชื่อเชื่อมมาปุ๊บ เป็นเครื่องซักผ้านะ
ตรงนั้นมีถังไง ตรงนั้นเป็นถัง
ทำไม่อะไรนะ
วางถังสำรองน้ำ
ครับผม
อืม
อันเนี้ยมันมีปลั๊กไฟอะครับผมเนี่ย
อืม
มีปลั๊กไฟอะ
อ๋อใช่ใช่
เอามาเสียบปุ๊บปั่นเครื่องซักผ้าน้ำมาเติมอะครับ
อืมโอเค อ๋อเขาทำลงปั๊มตรงนี้เลย
ครับผม ข้างหลังก็ทำเป็นห้องครัวเพิ่มได้อีกวะ
ครับ ได้ทำต่อเป็นห้องครัวได้เลยนะครับ
ครับผม
นี่ด้านข้างก็มีทางเดินกว้างๆนะครับ หลังนู้นก็เสร็จแล้วเนาะ
ครับผม
อืม
ตรงนี้เป็นหน้าต่างเลื่อนใช่ไหมพ่อ
ฮะ ใช่ใช่ใช่ บานเลื่อน ห้องครัว
เหลือ เหลือแค่ทาสีแล้วก็ของตกแต่งอื่นๆเนาะ
ครับผม อืม
อันนี้ห้องน้ำมีกี่ห้องครับ ห้องน้ำมีกี่ห้อง
สองห้อง
นะครับ
ครับ
แยกโซนเปียกโซนแห้งใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ได้
อืมอันนี้ก็เป็น
โซนแห้ง ส่วนนู้นโซนเปียก
ไปดูด้านในห้องโถงนะครับ นี่ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะลูก
ครับผม เหมาะสำหรับคู่เอ่อสามีภรรยาอยู่ด้วยกันครับ
ห้องน้ำในตัว
กว้างนะ
อืม อ่างล้างหน้า อันนี้เป็น
สุขภัณฑ์
สุขภัณฑ์ชักโครกแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นที่
ครอบครัว
อาบน้ำครับ เดชาวเวอร์ นี่ห้องโถงที่เขาทำฉาบฝ้า
ห้องโถงยังใหญ่ครับผม โอ้ ดูข้างบนเลย สวยไปเด็กจะรักเลย บอกแล้ว
เก่งนะ เก่งนะทำสองคน
ทำดี
โอ <laughs> เค
ตั้งแต่ไอ้อะไรนะที่เราสั่งมา
ฮะ อะไรนะ
หน้าต่าง
เออ หน้าต่างมาจาก ไอ้จังหวัดแพร่ นี่หน้าต่างของผมเนี่ยจากจังหวัดแพร่ ไม้แท้
ไม้แท้
ครับ
ทำไม้ที่มันแบบไม่ให้ปวกกัดก็ทำยากแล้วก็ มันหลายขั้นตอน
อ่าทำอะไรเลยครับ <laughs> ด้านถอยเดี๋ยวมันหล่นไป เดี๋ยวพี่เขาทำ เห็นไหม
ตัวอย่างการทำครับ
อ๋อ ฉาบเขาจะ
ทุกอย่างมันต้องมีการฝึกนะพ่อ
พอเสร็จแล้วก็ฉาบ
ครับทุกอย่างมันต้องมีการฝึกเนาะ
อืม
ขนาดงานแบบนี้มันต้องใช้ช่างเฉพาะเลย
อืม อืม
มันแบบมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแล้วพ่อมันต้องมีการฝึกฝน
ปึ๊บเนี่ยเราติด ผ้า ติดผ้าตรงมุม
มันต้องแบบกะระยะแรงด้วยว่าควร อันนี้ดีไหมอะ
อืม
กะระยะแรงอะเพราะว่างานบางอย่างมันต้องแบบมือเบา
เอาเขาต้อง เขาต้อง วางระดับก่อน
แรงหนักก็มี
ก็ต้องวางระดับก่อนลูก
ช่าง ช่างทุกช่างทุกทางมันเขาก็จะมีเทคนิคเฉพาะนะพ่อ
อืมต้องมีระดับน้ำเนี่ยเขาต้องมีระดับน้ำเวลาฝ้า
ระดับน้ำเป็นค่ามาตรฐานใช่ไหม
ระดับน้ำมันจะเป็นระดับโลกไง
อ๋อ
อืม ก็จะได้แนวขนาน
แล้วว่าแต่โรงจอดรถอันนี้
โอ้เนี่ยดูดูทุ่งนา ข้าวกำลังออกเลยไหม บรรยากาศดีตรงนี้
เขาบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว ตอนเด็กอ่ะเดินไปที่บ้านยายยายมัวน่ะมันจะมีไอ้พวกพื้น พื้นน้ำอ่ะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆเอน่ะ น้ำเสียเออ
อืม
ตอนนั้นเดินไปหาปลาไม่รู้เรื่องด้วยไง
อืม
นึกว่าในนั้นมีปลาแต่ที่ไหนได้ มันมีปลาก็จริงแต่ปลามันตาย
อะไรติวไปไหนอะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมเพราะว่าการทำแต่ละคอนเทนต์พวกเราก็ต้องต่างแดนไปธรรมดาอยู่แล้ว
ครับครับ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย